แปลว่าอะไรครับ นอกจากมีกิจกรรมแล้วมี movement ก็คือการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่ การเขียนโปรแกรมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งคือเขียนโปรแกรมก็ส่วนเขียนโปรแกรมแต่ว่าอันนี้มันเป็นองค์ความรู้เป็นหลักการพื้นฐานเกี่ยวกับ โอ พี เนาะมันก็เลยต้องมีกิจกรรมมีการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวก็คือ movement ส่วนท้าย ส่วนสุดท้าย action ก็คือเกิดเกิดการปฏิบัติเกิดการลงมือทำแล้วก็เกิด ผลที่ได้มาอย่างคุณออกกำลังกาย มันก็ได้เรื่องของสุขภาพคุณออกกำลังกายเรื่องของ การฝึกการชุดบาสผลที่ได้คือคุณก็ต้องชุดบาสได้
ก็แม็ก ก็แม็ก
ลงไม่ลงว่ากันอีกทีหนึ่ง
เดินต้านเตียง
ใช่ไหมครับหรือฝึกการ เดาะตะกร้อเตะตะกร้อ
จะ
ใช่ไหมครับมันก็จะเกิดทักษะแต่ได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ละคนก็จะมีทักษะแตกต่างกันออกไปเขียนโปรแกรมก็เช่นกันครับมันก็จะต้องมีกิจกรรมมีการเคลื่อนไหวมีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะอ่าดังนั้นนอกเหนือจาก สามหัวเรื่องที่ผ่านมาสามข้อยังมีเรื่องของ relationship มันยังมีความสัมพันธ์กันกิจกรรมที่เกิดขึ้นต้อง เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างคุณ มีเพื่อนในห้องก็ มีความสัมพันธ์กันเป็นในรูปแบบเพื่อน
ว้าย
เพื่อนอยู่ห้องเดียวกันเป็นเพื่อนสนิทอ่าฝากกันได้เหมือนเพื่อนไม่มาลาค่ะวันนี้ลาลากิจ
อีกที่จะไม่เกิดนั้นจ้ะ
เห็นไหม
เป็นได้แค่เพื่อนเลย
หรือ จากภาพครับหมากับแมวเป็นไงฮะอู้กัดกันอยู่แล้วมันคือ interaction คือผลที่เกิดขึ้น คนไม่ถูกกันเจอหน้ากันมันก็จะจ้องจะงับกันอยู่นั่นแหละแต่เขาเรียกว่า interaction มันคือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นมานะไม่เกิดอย่างใดก็อย่างหนึ่งแน่นอนหมากับแมวมันไม่ถูกกันนะครับเจอหน้ากันจังๆมันก็ต้องปะฉลาดกันนิดนึงแมวตัวเล็กกว่าสุนัขแต่สุนัขก็กังวลเหมือนกันนะเพราะอะไรครับอาวุธของแมวคือกรงเล็บใช่ไหมล่ะ ดังนั้นมันมาเกี่ยวข้องอย่างไรกับ โอ พี อ่ายกตัวอย่างเช่น ถ้าเปรียบเทียบแล้วมนุษย์เราก็ถือว่าเป็น class class หนึ่ง คลาสคือส่วนที่ใหญ่ที่สุดเหมือนกันในห้องเราตอนนี้คลาสห้องเราคือสสสหนึ่งทับสองถือว่าเป็นคลาส ใช่ไหมครับในคลาสก็จะมีสมาชิกอยู่ทั้งหมดยี่สิบ เจ็ด คน คนที่อยู่ในห้องนี้ก็ถือว่าเป็นสมาชิกของคลาสดังนั้นคลาสถือว่าเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดถ้าเทียบกับคนจากตัวอย่างรูปภาพคนก็คือเป็นคลาสเนาะ อ่าในคลาส ก็จะต้องมีรายละเอียดของคลาสนั้นๆประกอบไปด้วย อะไรบ้างครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนชื่อ job title ก็คือ งานอะไร รายได้เท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมครับ ถ้าเปรียบเทียบกับห้องเราแล้วก็คือห้องเราเป็นสสสหนึ่งทับสองมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน
โอ้
ใน ยี่สิบเจ็ด คนก็จะมีคุณสมบัติของแต่ละคนแตกต่างกันออกไป บางคนสูง บางคนไม่สูง บางคนอ้วน บางคนผอม บางคนขาว บางคนคล้ำ
นั่นไงบางคนดำ
ใช่ไหมครับ บางคน แต่ส่วนอื่นๆมีเหมือนกันแน่นอนคือหนึ่งสมองสองมือ ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า แต่ยังไงก็ตามแตกต่างกันแน่นอนในเรื่องของคุณสมบัติ แต่ละคนบางคนก็หน้าตาดี บางคนก็หน้าตาดีนิดนึง บางคนก็สวย บางคนก็สวยน้อยไปนิดนึง ใช่ไหมครับ
สวยน้อย
ดังนั้นเขาเรียกว่าเป็นรายละเอียดเป็นคุณสมบัติหรือที่เรียกว่า attribute นะอ่า ต่อไปนะครับ มาดูตัวอย่างคลาสนะ ด้านบน ถือว่าเป็นคลาสเนาะ building ก็คือตึก สุนัขก็ถือว่าเป็นคลาสได้ คอมพิวเตอร์ก็ถือว่าเป็นคลาสได้เนาะ แต่ส่วนย่อยของมันเขาเรียกว่า instance ส่วนย่อยของคลาส อย่างคลาสบนคือตึกคือส่วนที่ใหญ่ที่สุด พอส่วนย่อยของมัน instance ก็เป็นเหมือนกับสมาชิกหรือองค์ประกอบของคลาสนั้นๆดังนั้น
ตัวใดตัวตัวตัวใด แต่ตัวนี้อยู่เจ็ดแปด
ตึก Empire State ก็ถือว่าเป็น instance ของ class building Lassie ก็ถือว่าเป็น instance ของ class dog Lassie คือชื่อพันธุ์พันธุ์สุนัขพันธุ์หนึ่งนะครับ หรือ your computer ก็คือคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของเรา ก็ถือว่าเป็น instance หนึ่งของ class computer อันนี้คือทำให้เห็นเปรียบเทียบชัดเจนว่า
เดี๋ยว
class คืออะไร instance คืออะไรนะครับ ต่อไปหลักการของ โอ โอ พี ก็จะมีอยู่เหมือนกับ Kotlin เลยนะ โอ โอ พี Object Oriented Programming เริ่มตั้งแต่ Object Class Method Attribute Polymorphism Abstraction Encapsulate แล้วก็ Inheritance มันเป็นหลักการครับ Object ก็วัตถุ Class ก็คือ Class Method ก็คือกระบวนการ ถ้าเขียนโปรแกรมในภาษา Java Public Static Void Main นะครับ void อ่าโทษ main คือชื่อของ
เมื่อวานที่อาจารย์ในที่ท่านี้เลย
method
โอ้
ใช่ไหมครับ อ่าแล้วอะไรอีก attribute attribute ก็เปรียบแปลว่าคุณสมบัตินะ polymorphism เราจะไม่แปลแต่จะทับศัพท์เลยเรียกว่า polymorphism ไปเลย
เออ
abstraction ก็ทับศัพท์ encapsulate encapsulate ก็คือการห่อหุ้มนะครับ inheritance คือการถ่ายทอดหรือการส่งต่อนะอันนี้คือหลักการของ โอ โอ พี นะครับอ่ะ